สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ WitRacing นะครับ วันนี้ก็มีอะไรมาให้ตกใจเล่นๆนะครับ คือ น้ำมันผมจะหมดแล้ว เห็นไหมฮะ แล้วก็ F มันขึ้นไป31แล้วครับ ซึ่งปั๊มน้ำมันเนี่ยห่างจากบ้านผมเกือบ20 โลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้เข็นหรือว่าเราจะได้ไปเติมถึงที่กันแน่ ไปครับเดี๋ยว สตาร์ทรถก่อนครับ เสียง R6 นี่มันเร้าใจจริงๆนะ ยิ่งถ้ารอบแบบ สูงๆนี่มันคงจะมันมือน่าดู เสียงคงจะหวานจี๊ดนะครับ ก็เป็นเสียงที่ถูกใจใครหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวต้อง วอร์มให้มัน น้ำมันเครื่องฉีดขึ้นไป ถึงวาล์วนะครับ ไม่ถึงวาล์วถึงชาร์ปนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอาการน้ำมันเครื่องไม่ถึงและชาร์ปมันจะละลายได้สัก40องศาให้มันขึ้นองศาก่อน ร้อนๆแบบนี้ขึ้นไวนะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะถึงไหม เพราะว่า จริงๆแล้วมันมีปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ๆผมก็คือปตท.แหละแต่ว่า ผมไม่ได้เติมครับเพราะว่าผมคิดว่าน้ำมันมัน แถวบ้านผมอ่ะมาแล้วแถวบ้านผมมันห่วยอ่ะ นะ หรือว่าจะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะแต่ว่าเอางี้ดีกว่าแล้วแต่คนใช้นะครับ ตอนนี้ผมใช้ V Power ของ Shell อยู่นะครับซึ่งมันดีมาก เผาไหม้ดีมาก แล้วผมรู้สึกว่ารถมันแรงขึ้นด้วย V Power เนี่ยผมว่ามันดีกว่าไนโตของปตท.เขานะ ไป ก็เราจะขับสักประมาณไม่เกิน120 130นะครับ ถ้าเราคิดคร่าวๆเอาแบบง่ายๆนะครับ คือถ้าขึ้นรูปตัวถังน้ำมันเนี่ย R6 จะเหลือ น้ำมันอยู่ที่ 3.4 ลิตรนะครับ ซึ่งอัตราเฉลี่ยแล้วก็เอาตัวเลขกลมๆเลย15นะครับ15คูณ3ได้เท่าไหร่ก็เท่ากับ45นะครับ ตอนนี้เราใช้ไปแล้ว 2 ลิตรสุดท้ายนะครับเหลือ 3.4 ก็ น่าจะประมาณอีก20 โลน่าจะหมดนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะถึงนั่นหรือเปล่านะครับเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องกะเอาคาดคะเนเอาคร่าวๆครับ ถึงไม่ถึงเดี๋ยวรู้กันฮะ จะเข็นไม่เข็นถึงไม่ถึง ได้รู้กันแน่นอนครับ ประมาณ ไม่นานครับประมาณสัก ผมขับแป๊บเดียวน่าจะถึงนะครับในความเร็ว100ตลอดอย่างนี้ เราจะไม่ปรับเป็นโหมด B นะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นโหมด B เนี่ย อัตราการเร่งเนี่ย มันจะหน่วงนะครับมันไม่ smooth โหมด B ไม่ใช่โหมดประหยัดน้ำมันนะครับแต่มาทำให้หน่วงนะครับ โอเคมา แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า น้ำหนักตัวรถมันเบามากเลย น้ำหนักตัวรถเบาไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่าให้เงินในกระเป๋าเบาก็พอ จะเลี้ยวก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวคนเรานี่แปลกนะ เปิด5 เมตรเนี่ยใครจะไปรู้เนี่ย ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันไปเรื่อยๆ แต่พูดถึงเรื่องของน้ำมันนิดนึงนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันก็ไม่มีอะไรจะพูดอะเนาะ ก็ น้ำมันนะครับ แต่ก่อนผมใช้ แก๊สโซฮอล์95ของปตท.มาตลอดนะครับ แต่หลังๆมาเนี่ยผมรู้ว่า รู้สึกว่าเครื่องยนต์อ่ะมันทำงานไม่ค่อย เหมือนมันไม่ค่อยเต็มที่อ่ะ และอย่างสตาร์ทติดก็ยากนะครับ ซึ่งมันไม่น่าเกี่ยวกับหัวเทียนเพราะว่าผมก็เพิ่งเปลี่ยนไป โอเคไฟเขียวพอดี ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วครับล้างหัวฉีดทุกอย่างสะอาดหมดนะครับกินน้ำมันที่17กิโลกว่าลิตรเนี่ยถือว่าสะอาดมากเลยนะครับ แต่แปลกไฉนทำไมมันแบบ เฮ้ยมันกินน้ำมันเยอะขึ้นวะ แถมขับขี่ก็ดูตื้อๆหน่วงๆนะครับ ซึ่งถ้าจะเป็นกับน้ำมันเครื่องนี้ก็คงจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนเป็นตัว 300V มาตลอดเลยนะครับ ลิตรละ ตีไปกลมๆเลย 1,000 บาทนะครับ3 ลิตร ก็ 3,000 บาทนะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่น้ำมันเครื่องผมจะหนืดหรืออะไรนะฮะ เบอร์ก็กลางๆอยู่แล้วนะครับ แต่พอหันมาใช้ เชลนะครับรู้สึกว่าแพงกว่านะครับแต่ผมรู้สึกว่ารถมันเผาผลาญได้ดีกว่าคุ้มกว่า โอเค ก็จากนี้ไปก็ประมาณ ตอนนี้น่าวิ่งมา5 โลแล้วนะครับตอนนั้นมันขึ้น31เนาะ ตอนนี้มัน36แล้ว เอาครับ 45 โลอีก10กว่าโลหมด โอ้โห ที่เห็นรถสินค้ายาวๆอย่างเงี้ยคือรถสินค้าที่รอเข้า เขมรนะครับ พวกสินค้าส่งออกอ่ะ เนี่ยเวลาเขาเลี้ยวโค้งเขาจะมองไม่ค่อยเห็นเรานะครับดังนั้นเราออกไกลๆไว้อันตรายนะครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆฮะ จะล่วงหรือจะถึง ก็น่าจะประมาณอีก 7-8 โลน่าจะถึงครับ ทนหน่อยนะลูกสู้เขา ให้ถึงให้ถึง ปั๊มตรงนี้ผมไม่เติมเลยนะครับเติมอย่างเดียวคือเชลครับ ไม่รู้ว่าใครจะ ชอบยังไงแบบไหนนะแต่ของผมส่วนตัวผมว่า เชลวีพาวเวอร์น่าจะโอเคที่สุดนะครับ ถึงมันจะเป็นแก๊สโซฮอล์95แต่ว่า V-Power ของเขาที่เติมใส่เข้ามาเนี่ยดีจริงๆฮะ ไม่เหมือนถ้าเป็นคาเทคก็จะเป็นเทฟลอนนะครับ ของปตท.จะเป็นไนโต ของ เชลก็จะเป็น V-Power นะครับ ไปครับ40 โลแล้วนะครับ จะผ่านไปเกือบ9 โลถึง10 โลแล้วนะครับที่ขับมา เนี่ยการกลับรถอย่างเงี้ยอันตรายนะครับ ถ้าเรามาด้วยความเร็วแล้วเราไม่ระมัดระวังเนี่ย ต้องบอกเลยอาจจะมีการเฉี่ยวชนกันประจำนะครับตรงนี้ ขออย่างเดียวอย่าดับกลางสี่แยกไฟแดงก็พอนะครับอายเขา <laughs> ไม่อยากเกิดภาพแบบนั้นมาก่อนเลย ผมเคยไปแข่งที่บุรีรัมย์อ่ะงาน สนามช้างนะที่ ยามาฮ่าแชมเปี้ยนชิพอะ แม่เจ้าลืมเติมน้ำมัน คือดับกลางสี่แยกไฟแดงเลยอะแล้วคือผมอายมากเลยนะบอกดีนะมีพี่ใจดี เขาขับ KR มาเขาบอกเดี๋ยวผมช่วยถีบไปปั๊มน้ำมันแล้วมันปั๊มน้ำมันไม่ไกลด้วย ตอนนี้40 โลแล้วนะครับ ตัวเมืองอรัญก็ปั๊มเชลมันจะมีปั๊มหนึ่งอยู่ตรงหน้าโรงเรียนสำเร็จนะครับแต่ว่าปั๊มนั้นอ่ะ ปิดแล้วแหละเพราะว่าเขาปิดประมาณ5 โมงหรือ6 โมงนี่แหละซึ่งตอนนี้มัน6:10แล้วเราต้องปั๊มไกลหน่อยก็ เกือบถึงบ้านด่านนะครับปตท.ไม่ใช่ปตท.ดิ ปั๊มเชล นะครับ ก่อนน้ำมันหมดเนี่ยผมรู้เลยมันเสียงมันจะเบาๆขึ้น เนี่ยมันเริ่มจะเป็นแล้ว เสียงมันจะเบาๆขึ้น แล้วมันเบาๆแล้วมันจะไม่ธรรมดานะ มันจะเริ่มหมดไม่ใช่อะไรหรอก มาครับ นี่มีปั๊มนะครับแต่ว่า ไม่มีปั๊มเชลนะครับผมต้องเติมเชลเท่านั้น หลังจากนี้ผมก็จะเติมเชลตลอดนะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่า ผมเติมจริงนะครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะครับแต่ว่า มันดีอ่ะก็เลยจะบอกต่อ ใครที่จะเติม E20 เติมอะไรเติมได้ครับผมลองเติมแล้ว แต่ผมว่ามันยังไม่โอเคน่ะ ที่โอเคสำหรับผมผมว่ามันน่าจะเป็นนี่แหละ เชล นะครับ โอเคตอนนี้ไฟเขียวกระพริบแล้วแล้วก็ ไฟเขียวของเรานะครับ ไป ตอนนี้10 โลผ่านไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยปั๊มไม่ปิดเว้ย โอเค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  ผมนึกว่าปั๊มปิดเฮ้ยรอดรอดรอดโอ้โห โอ้โหเหมือนสวรรค์มาโปรด แท้ๆ เหมือนสวรรค์มาโปรดผมเลยอะ <laughs> โอเคครับ สรุปได้ว่า30 โลก็ยังไม่หมดนะครับผมคาดคะเนให้ประมาณ50 โลหมดแต่ผมแนะนำพอมันขึ้นถึง30แล้วรีบหาเติมเถอะก่อนที่มันจะดับอะนะ โอเคฮะ นี่ไง Shell V Power Gas Sohor โอเคครับ 95 200ครับ รอแล้วรอแล้ว200 บาท โอเค แทบไม่เหลือในถังเลยนะครับเห็น <laughs> ก้นเหล็กชัดเจนเลยนะครับ เกือบไม่เหลือเลย <laughs> มันแดงมาเลยครับว่า ก็พอได้อยู่ครับ แต่ถ้าเติมจริงๆก็น่าจะประมาณ600ครับกว่าจะเต็มถังมันใหญ่เนาะ ใช่ครับ ถ้าเมื่อก่อนลิตร30กว่าบาทนะ แต่มันดีอ่ะผมชอบ ต้องเติม ใช่ใช่ครับ นะขนาดป้าเขายังชอบนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง WitRacing นะครับผม ก็ ทำให้ทุกคนได้ดูไปเรื่อยครับ ติดเหลืองก็ช่างมันนะครับ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ก็แค่อยากให้ทำให้คนดูนะครับ ไม่ได้กะว่าต้องทำให้มันรวยอะไรแบบนั้นนะครับ โอเคครับ ยังไงก็กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ